น้อมประนตกราบองค์พระทรงศรี พระพันปีแห่งแคว้นแดนสยาม ประชาราษฎร์เป็นสุขทุกเขตคาม เทิดพระนามทั่วถิ่นแผ่นดินทอง พระศกรักภักดีเป็นที่สุด พระองค์จุดประกายไทยทั้งผอง สอนร่ำเรียนทอไหมไม่เป็นรอง พระเกียรติก้องขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางวัชราภรณ์รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการ คณะที่ปรึกษา และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี